โอ้ย จีกระทะใหม่ๆเลยครับผม แรงแน่นอน เส้นไปก่อน มีทุกเส้นครับจนครบทุกเมนูด้วย โอ้โหมีหวานเย็นนะครับผมถุง2 บาท ใหญ่มากนะครับเนี่ย ซิบกัดก้นดูดกันเลยครับนี่ กินหอนไปเด็กเลยคันมีผลทัวร์กับว่าใส่ได้ครับนี่ ถั่วต้ม มาทำนี่แซ่บแล้ว มีแจ่วฮ้อนเลยนะครับผมที่ชอบแบบแจ่วฮ้อนโอ้โห ลูกเส้นด้วย เบิ่งครับผมอยากเห็นวัยรุ่นเยอะตรงว่าร้านนี้ครับผม เยี่ยม แต่เมนูแรกมาแล้วครับผม หมูทอดกระเทียมพริกไทยดำนะครับนี่10 บาท มาซิมกันเลยครับซิมไปเรื่อยๆรอบบรรยากาศเลยนะครับขายเยอะมากเลย แต่นี่ที่เด็ดมากนะครับผมโอ้ยกะเพราหมูกรอบ นะครับ โอ้โหกระเทียมแบบโรยหนาเยอะๆสุดยอดเลยครับนี่ แซ่บมาก ไม่ใช่แบบนั้นเป็นเม็ดเม็ดน้ำหอมเลยครับ สุดยอดเลย ไม่นานแบบคลุกเขาสักหน่อยเถอะสุดยอดครับผม ดูผักซะก่อนครับผม แซ่บมากครับผม งอมเลย เมนูโปรดเลยครับ แซ่บซ้ำนะเพิ่มเห็ดเลย สุดยอด จานนี้10 บาทครับคุณฮา เยี่ยมมาก เอานุ่มๆ ฟิน จิ้มได้เลยนะครับ10 บาท มาที่เด็ดครับผม สุดยอดตลอดกาล กลับมา หนูเจอของแท้มาแล้วถึงของเด็ด นะครับ กะเพราขาหมู โอ้โหเมนูโปรดเลยเด้อครับ <laughs> มีเสยไหม ขาหมูเปื่อยๆมาผัดกะเพรา สุดยอดที่หนึ่งเลยแหละครับเมนูนี้ ขาหมูผมแซ่บมากเลยหอมแบบ พอดีเลย เพิ่มกลิ่นกะเพราลงไปเพิ่มความเผ็ดลงไป แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม สุดยอดเลย โอ้ยเตี๋ยวแห้งครับผม ครับเตี๋ยวแห้งกันเหมือนร้านบะหมี่เลย เหมือนร้านผมบะหมี่ไส้ซีเลยครับผม มีน้ำซุปให้ด้วย คลุกมันมีซีอิ๊วด้วย โอ้สุดยอดครับผม นะ เป้าหมายกันเลยครับเมนูเส้นๆนี่แหละ เดี๋ยวต้องซิมแบบ original มันก่อนนะผมหอมๆลงมึงก่อน แซ่บมากเลย สุดยอด เข้มข้น ก็ดีนะครับผม ถามซุป ซุปอีกแซ่บมาก นี่ครับอันนี้ก็10 บาทครับผม น้ำตก ผมเล่นเป็นวุ้นเส้นครับ โอ้ย เทสก่อนเลย พริกผัดลงไป สะใจเลย
เอายายาชวนกันนอนกินกินเอานอน กินข้าวกินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว
ว่ายล่ะ มึงก็ย่างกลับแม่
ตุนอ่ะมาหา
เออมันอย่างมา
แต่น้ำเปรี้ยวนิดนึง
เขาบอกแล้ว บอกจะดีกูบอกเลยนอนงานกูมานอน
สุดๆครับผม เดี๋ยวไปชิมกันครับ แซ่บมาก รุนแรง เป็นที่แบบสะใจมาก น้ำบีแห้ง ลูกค้าพี่เพิ่นบอกไม่มีเวลาเลยครับผมเหนื่อยอยู่แล้วครับลูกค้าเยอะขนาดนั้น ร้านขวัญใจวัยรุ่น แบบมาก
โอ้ยดีเด้ มีเงินในวันเด็ด3 บาทเข้าเต็มใจได้ไหม ในบัญชีมีอยู่0 บาท
มาครับ ของโปรดน้ำตก บอกเลย10 บาทสามารถอิ่มได้ครับผม ผักเยอะๆแบบนี้ เขตนี้ก็มีร้านนี้นะครับผม เพราะว่า ทุกพื้นที่ยังมีร้านแบบนี้แถวบ้านครับผมบอกเลยบ่ผิดหวังเลยมีร้านนี้ ประหยัดแล้วก็อิ่มอร่อย สะใจมาก ยุ่มเอายุ่มเอาตามใจเลย
เปิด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 
ลูกชิ้นครับที่นี่
แล้วครับมันยังเต็มมือครับ ไม่หลายมันหลุด
มือก็ใหญ่จมเดียวจึงปุกนะ
มือหน่อยหลายมันหลุด มือหน่อยหลายมือหน่อยหลายมันหลุดไปทาง
ลูกชิ้นครับที่นี่ บอกเลยขาหมูที่หนึ่งครับอยู่นี่
แม่งเรียกว่ามันดึงใช้ได้เด้อ
โอ้โหพี่จีทำงานแล้วนะครับดีครับมีหวานเย็น กำลังละลายเป็นน้ำเลย กัดก้นดูด แบบมาก ต้องพริกน้ำปลาครับผม น่าทานมาก หยอดน้ำปลาลงไปจะได้หอมๆ นี่สอนสั้นๆครับกินถนัด ใครมาจะให้ลองนี่ครับผม ขาหมู แบบมาก ลองเลย มาหมดเร็ว
กูย่อมมึงมีเงินกินเขา
กูก็ย่อเป็น
เพื่อมึง
เพื่อมึง
กินเขากับยังแรงพี่ด้วย
ปล่อยไกล
เห็นไหมไปไหน
จะพี่น้ำปลาข้าว
เนี่ยครับ
ไก่ไก่เงิน ผมไม่ต้องกินในเวียดโบลีเนี่ย
นั่นไปเอานั่นก็ได้
มื่อนี้บ่
ได้เข้ากูเข้ากูจะดู
แต่ว่า
เอาตรงนั้น
จากวัตถุเมนูเลย กะเพราหมูกรอบ ถ้านับชิ้นนี่ได้เยอะก็ บางร้านที่ขายเป็นแพงๆแบบ40-50 บาทอีกครับผม
มันเหลือสอง
ยังซื้อบอก
มันมาเปิดกันเท่า บอกเลย
เดี๋ยวเรากูกำก่อน
ใหญ่ๆเลยเขาดินุ่มแบบละมุนเลยครับผมฟูฟู
เจ้าขนมมาปุ๊บปั๊บปั๊บ
เสียบอกใจเนาะ
กูใจมันใจอยู่
บอก
ใหญ่ว่ะ
เสียเงินอีกแล้วมัน
มีความกรอบ
ทรมานทิ้งทิ้งต้องปูทิ้งอะไรต้องปูต้องปูเฮ็ด
วัวกูเดียว
มาว่ะ ของนี้
ยังมันอยู่ตัวละสอง
ต้องมาเดือนเดือนนึงมันขอกูขอหลายเดือน
ง่ายเก็บมึง
กูนี่ กูปล่อยถูกว่ะ
แซ่บมาก บ่แพ้ไม่รู้อื่นเรื่องครับผมหมูกรอบ
ไปอีกกูมากเกิน นี่บ้านประธานอยู่ให้
ไป
ประธานใหม่สองแสดง นี่สอนยังไงสอนแสดงให้
ร้านใดเขตเดียวมีแนะนำนะครับผม
ไม่ตัดเอาลง
ร้านโนนสะอาด
ไม่แสดงเอาลงมาตัด
อำเภอบางสามหมอ
นาทีสองนาทีแหละ
สุดยอด แซ่บทุกเมนู แต่แบบนี้เป็นเมนู
ปีตัวบ่คิดเพิ่มเนาะบ่คิดเพิ่มเนาะ
ครับพี่เล็กครับผมยอดครับ ผมต้องแซ่บหวานเย็นครับผม โอ้ย
นั่งกองเอง
ครับ
นี่
มวยครับผม เดี๋ยวคุยน้ำเลย
เออบ่มีเวลาคุยนะ ยุคนี้คนบ่ค่อยมีเงินเนาะ ก็ได้ดังมานี่เออบ้านตะลูกับบ้านนี่เกลี้ยงบ้านนี่หลาย
เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆครับบอกเลย
บ่ได้หยุดต้องปิดร้านนี้ เอาพออยู่ได้
ครับผม คิดตังค์พี่เล็ก
2 3 4 5 6 7ครับขอบคุณครับ